สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้มีโปรเจคเตอร์มานำเสนอขายเยอะแยะมากมายหลายรุ่นเลยนะครับ อย่างรุ่นที่เห็นนี่ก็เป็น Epson EB 825H นะครับ ความสว่าง 3,000 ลูเมนนะครับ นี่ครับรุ่นเดียวกัน แล้วก็ Sanyo นะครับ เป็น Sanyo Projector PLC XU 106นะครับ 4,500 ลูเมนนะครับ แล้วก็มี Epson นะครับ EB W10 2,600 ลูเมนนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Epson รุ่น EMP 1700 นะครับ 2,200 ลูเมนนะครับ ตัวนี้ EBX 14 นะครับ 3,000 ลูเมนครับ แล้วก็มี NEC M 300X นะครับ 3,000 ลูเมน แล้วก็มีรุ่นใหญ่เลยนะครับของ Epson นะครับ EB 905 นะครับ 3,000 ลูเมนนะครับ ตัวใหญ่ไฟแรงนะครับ ตัวนี้ฉายกลางแปลง 8 เมตรได้เลยนะครับ สนใจตัวไหนก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ Epson EB 825H นะครับคุณผู้ชมตัวนี้ก็จะขายอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ Sanyo ก็ 7,500 บาทนะครับ ส่วน Epson ตัวนี้ก็ 5,000 บาทนะครับ EB W10 ตัวนี้ก็ 7,000 บาทนะครับ แล้วก็ EBX 14 ก็ 8,000 บาทนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ NEC ก็ 7,000 บาทนะครับ EB 905 ก็ 8,500 บาทนะครับ สนใจตัวไหนก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ